ค่ะ วันนี้วันที่สามนะคะ ที่เราเดินทางไป สาขาพะเยานะคะ วันที่หนึ่งนะคะ เราไปที่เชียงใหม่มาแล้วเนาะวันที่สองก็คือเมื่อวานนะคะ ก็เราไปเยี่ยมที่สาขาลำปางนะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะ เราออกเดินทางประมาณหกโมงเช้านะคะ เรา ไปสาขาพะเยานะคะ ก็ช่วงเวลานี้เป็นช่วงกำลังพอดีนะคะ คือ รถไม่ติดนะคะรถไม่เยอะนะคะ ช่วงเวลานี้คือการเดินทางนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณเราใช้เวลาทั้งหมดไปถึงพะเยาน่าจะไม่เกินสองชั่วโมงครึ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่ขับรถเร็วมากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเราต้อง save ตัวเองไว้เนาะ ก็กล้องก็เยอะนะ <laughs> ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปถึงที่นู่นน่าจะมามาประมาณสักหกเจ็ดแปดแปดโมงครึ่งไหมอะแปดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับพี่ที่สาขาพะเยาดีกว่าเนาะก็นานๆทีเจอกันนะคะ เดี๋ยวทริปต่อไปเราไม่แน่ใจนะคะ ว่าเราจะไปที่สาขาไหนนะคะ ก็มี plan นะคะว่าเดี๋ยวเราจะไปภาคใต้นะคะ ก็คือสาขาสงขลากับภูเก็ตนะคะ ค่ะก็สำหรับทริปวันนี้นะคะ คือวันที่สามนะคะ คือวันที่จบสำหรับทริปเขตภาคเหนือนะคะ เรา ก็วันที่สามก็เดินทางไปพะเยาแล้วก็เดี๋ยวเรากลับเชียงรายนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
นี่บ้านของคุณพี่เกศสุดานะคะ สาขาพะเยาเนาะดูแลสาขาพะเยา
ปลาพะเยา
เออแจ็คเดินทางมาจากลำปางประมาณหกโมงเช้า แล้วก็ว่าจะมากินข้าวฟรี <laughs> มากินข้าวฟรีค่ะนี่ค่ะพี่เกศสุดาทำอะไรให้กินคะ
ได้ได้ได้
อะไรเอ่ย
แกง แกงแคนก
แกงแค่นกคือนกอะไรอะคุณพี่นกอะไรอะ
เออไข่เจียว นกเขา
นกเขาเขากินกันเหรอปกติใช่ไหม
กินกิน
แล้วนี่ล่ะพี่
ไข่เจียว
ไข่เจียว
เออปลาทอดเนี่ยเอาจากบ่อ
อันนี้เขาบอกว่าน้ำจิ้มสูตรโบราณใช่ไหม
อ่าสูตรโบราณ
อ่า แล้วก็เราได้ตัวนี้มาของน้องสาขาลำปางเขาทำอร่อยมากเลยแฟนเขาทำให้กินนะชื่อน้องโดมค่ะน่ารักมากก็
เออ เออ
เป็นข้าวมันไก่ เป็นข้าวมันไก่มาจากลำปางเขาฝากให้กินห่อกลับมากลัว
อืม
กลัวกลัวพี่เขาไม่ได้กินข้าว เออก็เลยไหนๆก็
ก็พี่เป็นโรคขาดอาหารแล้ว
ดูสมบูรณ์มากเลยโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวกับพี่เกศสุดาก่อนพี่เกศสุดากินข้าวยังคะ
อ่ากินด้วยก็ได้
กินด้วยกันเพราะว่าเดี๋ยวแจ็คกี้จะไม่กินไม่สนุกไม่มีใครแย่ง
เออ
<laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปที่สาขาพะเยาใช่ไหมคะไปดูที่
ใช่ใช่
เอ่อพวงมาลัยที่พะเยาเนาะโอเคเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วเราออกเดินทางนะคะโอเคค่ะ
ใช่ เราทำก้าวไปด้วย ค่ะค่ะ
ค่ะนี่พี่เกศสุดาทำให้นะคะ พี่เกศสุดาไอตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่เขาเรียกว่าอะไร
ใบเตยมะกรูด
ใบเตยมะกรูดเรามีวางขายในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตพะเยาเนาะ
ใช่
ราคาในท็อปเราขายเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทเอง
ถูกถูก
ถูกมากนะคะแล้วก็เราไม่ได้ใส่สารฟอร์มาลีนใช่ไหมอ่า
ใช่มีใบเตยก็มะกรูด
ค่ะไม่ใส่สาร
ใส่น้ำรสหอม
ฟอร์มาลีนแล้วรับรองว่าปลอดภัยนะคะแต่วันนี้พี่เขาทำให้เดี๋ยวเราไปแขวนในรถนะคะแต่ว่าถ้าใครสนใจก็ อยู่ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตพะเยาเนาะ วันนี้วันนี้ใช่ไหมวันนี้ที่เราจะต้องไปส่งปะ
วันนี้ วันนี้ค่ะไม่ลง
วันนี้คือวันที่ยี่ เอ้ยสามสิบแล้วนี่เนาะ
สามสิบที่สามสิบ
สามสิบเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนา <laughs> กูเรียงก่อน
นี่นะ
มีนาอ่าสามสิบมีนา อ่าวันที่สามสิบมีนาคือตรงกับวันพุธเนาะอืม
วันพุธ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปวางในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ รีบเลยเรามีจำนวนจำกัดใช่ไหมอ่าช่วงนี้ขายดีนะคะมาลัยนะคะพี่เกสุดาเป็นถือว่าเป็น
รีบเลย ใช่ใช่
สาขาพะเยาที่มีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะคะยังไม่รู้เลยค่ะว่าเกิดว่า
สุดยอด
พี่เกสุดาออกไปเนี่ยแต่จริงๆเราไม่อยากให้ออกเราเขาอยู่กับเรานานๆนี่แหละเดี๋ยวล่ามโซ่ เอาล่ามโซ่ แน่นอนเดี๋ยวไปหาโซ่มาก่อนไม่ให้ออกไปไหน <laughs> โอเคนะคะตามนี้นะคะได้วันนี้เรามาพะเยานะคะแจ็คได้ตัวนี้ด้วยนะคะได้กินข้าวฟรีด้วยค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะอยู่ฟรีด้วยเอาไหม
ฟรีก็ได้
<laughs> ฟรีก็ได้